สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Ice Age เป็นตอนย่อยจากซีรีส์เรื่อง Love Death and Robots เป็นหนังปี 2019 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีโลกใบจิ๋วซ่อนอยู่ในตู้เย็น ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่คู่รักหนุ่มสาวล็อบและเกลทั้งคู่เพิ่งจะย้ายบ้านเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ทว่าผู้เช่าคนเก่าก็ได้ทิ้งตู้เย็นรุ่นโบราณเอาไว้ มันมีมอเตอร์ติดไว้ที่ข้างใต้เพื่อให้อากาศร้อนลอยขึ้นมาข้างบน และสูบมันออกด้วยมอเตอร์ตัวเดียวกันที่ใช้สร้างความร้อนขึ้นมา ซึ่งล็อบนั้นก็ดูจะสนใจตู้เย็นนี้เป็นอย่างมาก ผิดจากเกลที่ดูเหนื่อยล้าจากการขนของ เธอจึงชวนให้ล็อบมาดื่มฉลองบ้านใหม่ด้วยกัน ล็อบเลยเปิดตู้เย็นและดึงเอาถาดทำน้ำแข็งออกมา เพื่อจะใส่ลงไปในแก้วทว่าเมื่อทั้งคู่เริ่มดื่มล็อบก็สังเกตเห็นว่าข้างในก้อนน้ำแข็งของเขามีบางอย่างที่ติดอยู่ข้างใน เกลเลยมาช่วยดูด้วย แต่เธอก็ยังไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้เห็น เกลจึงนำแว่นขยายมาส่องดูใกล้ๆ และได้พบว่ามันคือช้างแมมมอธที่ถูกหอกแทงเสียชีวิต ด้วยความสงสัยเกลเลยเดินไปที่ตู้เย็น และสำรวจว่ามีอะไรอยู่อีกบ้าง เธอรื้อเอาทุกสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาจนหมด และนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ได้พบกับอารยธรรมที่หายสาบสูญอยู่ในตู้เย็น มันเริ่มจากสมัยต้นยุคกลางปี 500 ที่เพิ่งจะมีระบบเงินตรา การศึกษาและการบริหาร ซึ่งมันช่างน่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะร่างของช้างแมมมอธที่เอาออกมานั้น มันอยู่ในช่วงปลายยุคหินใหม่ หรือกว่า 2,000 ปีก่อนคริสตกาลล็อบเลยนำร่างของมันไปใส่ไว้ในกระถางต้นไม้เพื่อทำเป็นปุ๋ย จากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาดูที่ตู้เย็นอีกครั้ง เกลแทบจะไม่เชื่อว่าแค่เวลาผ่านไปไม่ถึง 10 นาที แต่เวลาในตู้เย็นกลับผ่านไปหลายทศวรรษ และในตอนนี้ก็อยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หรือประมาณปี 1760 นั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ภายในโลกใบจิ๋วกลับมองออกมาเห็นทั้งคู่ ยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับไปไหนนานนับร้อยปีโลกทั้งใบได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จนมาถึงในยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า พวกเขามีเครื่องบิน รถยนต์ และเรือที่ใช้ในการเดินทาง และทันใดนั้นเองก็เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้น อาวุธนิวเคลียร์ถูกยิงมาใส่เมืองจนพังพินาศทำให้ล็อบได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดไปด้วย เกลเลยปิดตู้เย็นและรอจนกว่าสงครามจะสงบลงระหว่างนั้นพวกเขาก็สั่งพิซซ่ามากิน จนเวลาผ่านไป1ชั่วโมงเต็ม ล็อบก็เกิดรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา ว่าคนที่อยู่ในตู้เย็นนั้นจะยังมีชีวิตรอดหรือไม่ และเมื่อทั้งคู่ลุกขึ้นไปดู ก็ได้พบกับโลกอนาคตที่แซงปัจจุบันไปไกลหลายร้อยปี หรืออาจจะหลายพันปีเลยก็ได้ รถยนต์ที่ใช้สามารถเดินทางได้ทั้งบนบก บนอากาศและในน้ำทุกสิ่งช่างล้ำสมัยและก้าวหน้าไปไกลอย่างไม่น่าเชื่อจนสุดท้ายก็เข้าสู่ยุคพีระมิดที่ทุกๆอย่างจะเชื่อมต่ออยู่ที่จุดจุดเดียว และเมื่อมนุษย์วิวัฒนาการจนถึงขีดสุด พวกเขาก็กลายเป็นแค่คลื่นพลังงานที่ระเบิดออกมาเปล่งแสงสว่างออกไปทั่วอพาร์ตเมนต์ของทั้งคู่ และสุดท้ายก็ดับลงเหลือแค่ความว่างเปล่า ล็อบและเกลถึงกับมึนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้คนเหล่านั้นคงจะไม่มีใครกลับมาอีกแล้ว ล็อบเลยตัดสินใจถอดปลั๊กตู้เย็นออก และจะกลับมาทำความสะอาดมันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จนเมื่อถึงตอนเช้า เกลก็ได้มาเปิดตู้เย็นดูอีกครั้ง และทั้งคู่ก็ได้พบว่าโลกใบจิ๋วของพวกเราได้กลับมาสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในตอนนี้เป็นช่วงยุคจูราสสิกที่ไดโนเสาร์ยังครองโลก หรือประมาณ 145 ล้านปีก่อน และหนังก็ได้จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือตู้เย็นรุ่นเก่าที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ได้มีโลกใบจิ๋วซ่อนอยู่ข้างใน อาจจะเป็นเพราะเวทมนต์บางอย่าง หรือวิทยาศาสตร์ที่ทำให้มันเกิดขึ้น วิวัฒนาการทุกอย่างบนโลกใบจิ๋วนี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว แค่เวลาไม่กี่นาทีในโลกความจริง ก็เทียบเท่ากับหลายร้อยปีในโลกใบจิ๋ว เมื่อทุกอย่างพัฒนาจนถึงขีดสุด มันก็จะดับสูญและกลับสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ซึ่งมันจะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 7 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 77%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ